โดยเฉพาะอาชีพนักแสดงพี่ว่าเสี่ยงที่สุดเลย เพราะมันถอดหน้ากากนักแสดงทุกคนน่ะต้องตรวจ RT-PCR หมายถึง ATK เฉยๆไม่ได้นะ คือวัคซีนมันไม่ใช่แปลว่าเราจะไม่เป็นไง วัคซีนแค่เป็นแล้วไม่หนักไม่ตายทำให้กวางอ่ะปฏิเสธละครกับหนังไปอีก ตั้งแต่เมษาก็ 4-5 เรื่อง บางทีเงินก็ซื้อสุขภาพไม่ได้ ก็ยอมรับว่ากลัวมาก ไม่กล้าออกไปไหนเลย ละครก็ไม่ได้รับอยู่เรื่องเดียวนะคะ แล้วก็ถ่ายค้างไว้ตั้งแต่เมษาหยุดไป 6 เดือนนะคะ แล้วก็งานต่างๆก็ไม่กล้ารับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ตอนนี้ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มแล้ว ชีวิตทุกวันนี้ทุกสัปดาห์ต้องทำ RT-PCR เพื่อเข้ากองถ่ายนะคะ เพราะว่าการถ่ายละครต่อเนี่ยอย่างบ่วงใบบุญที่พี่บอกไว้เนี่ย ต้องถอดหน้ากากทำการแสดง มันเสี่ยงมากหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันดึกอะค่ะ ชีวิตเราตอนนี้มันอยู่ในความเสี่ยงมากๆเลย โดยเฉพาะอาชีพนักแสดงพี่ว่าเสี่ยงที่สุดเลย มากกว่าหมอพยาบาลอีก เพราะมันถอดหน้ากากมากกังวลใจมากๆเลยค่ะ พี่แบบทำตัวเองให้แข็งแรงออกกำลังกาย แล้วก็ กินฉีดอะไรเขาเรียกอะไรพ่นจมูกพ่นคออะไรทุกอย่างที่เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องโควิดทำหมดเลยทุกวัน กลัวมากนักแสดงทุกคนน่ะต้องตรวจ RT-PCR ที่แรกเนี่ยก็บอกว่าถ้าไม่มีการตรวจ พี่กวางไม่ไปถ่ายนะ เพราะถอดหน้ากากหมายถึง ATK เฉยๆไม่ได้นะ เพราะ ATK เฉยๆคือการบอกว่าวันนี้คุณไม่เป็น แต่ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่มีเชื้อ เชื้ออาจจะอยู่ในตัวแต่มันยังไม่ออกอาการนะคะ แต่ RT-PCR เนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แปลว่าคุณไม่เป็น แล้วก็ถอดหน้ากากมันก็จะอยู่ได้ 3 วันอย่างชัวร์ๆอาจจะไปถึง 5 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเงื่อนไขว่านักแสดงทุกคนก็อยากตรวจแบบนั้นนะคะ ตรวจทั้งจมูกและคอค่ะ แต่ทีมงานเนี่ยเขาตรวจแค่ ATK แต่เขาต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา ห้ามถอด เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในห้องกับกวางเนี่ยกับนักแสดงแล้วเขาถอดอ่ะเกิดสมมุติเขามีเชื้อล่ะ แล้วเราไม่มีหน้ากากเราไม่มีสิ่งป้องกันเนี่ย คือวัคซีนมันไม่ใช่แปลว่าเราจะไม่เป็นไง วัคซีนแค่เป็นแล้วไม่หนักไม่ตายค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตของนักแสดงเสี่ยงมาก ก็กลัวทุกวันจริงๆ เพราะว่าเราเป็นห่วงคุณแม่กับลูกๆอะค่ะ แล้วก็ เราเป็นโรคภูมิแพ้อย่างแรงด้วย เวลาเป็นเนี่ย เขาบอกว่าถ้ามันลงปอดแล้วมันจะหนัก แล้วมันจะเป็นลองโควิดอ่ะ มันจะไม่หายสนิทแล้วมัน ก็แย่ค่ะ ก็เลยเป็นเหตุทำให้กวางอ่ะปฏิเสธละครกับหนังไปอีก รวมตอนตั้งแต่เมษาก็ 4-5 เรื่อง มันเป็นจังหวะด้วยค่ะที่ติดต่อมาก็เลยจำเป็นเพราะว่าเกรงใจเขา ใช่เรามาคิดว่าทุกคนอยากทำงานอยากมีเงินเก็บนะคะ แต่ว่าถ้าแลกกับสุขภาพอ่ะพี่กวางว่าสุขภาพสำคัญกว่า บางทีเงินก็ซื้อสุขภาพไม่ได้ ทีนี้บ่วงใบบุญเรารับไว้แล้วเราเล่นไปแล้วครึ่งเรื่อง
อืม
เราจำเป็นต้องเดินหน้าแล้วก็เราเป็นตัวเอกของเรื่องซึ่งบทเยอะถ้าเราไม่ไปถ่ายทีมงานตายกันหมดแน่ๆเพราะว่าตายหมายถึงว่าไม่มีจะกิน
อืม อะฮะ ค่ะอันนี้ก็คือต้องรับผิดชอบตัวเรื่องนี้ให้หมดก่อน
เขา ต้องรับผิดชอบตัวเรื่องนี้ให้หมดก่อนแล้วอนาคตเดี๋ยวว่ากันว่าเรามีวัคซีนเรามียาเรามีอะไรอย่างเงี้ยที่ปลอดภัยกว่านี้นะคะ
อืม อืม
พี่จะไม่รับละคร
อืม
ที่ยาวๆจริงคือไม่รับอะไรที่ถอดหน้ากากเอางี้
อืม อาๆแต่รายการอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติต้องสวมหน้ากากถ่ายทำอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับพี่กวาง
ใส่หน้ากาก ได้แต่ว่าอย่างเงี้ยมีงานแบบร้องเพลงออกทีวี
อืม
ร้องเพลงมันต้องถอดอ่ะ
อา
มันก็ไปไม่ได้
ค่ะ
ก็ยอมรับว่ากลัวมาก
อืม
ก็เลยไม่รับจริงๆค่ะต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยเพราะว่ากวางคิดว่ากวางไม่คุ้มที่กวางจะได้เงินแล้วกวางป่วยแล้วกวางก็ได้แต่หวังว่า
อืม
พอกวางกลับมารับ แล้วยังมีคนสนใจ
อืม
<laughs> เพราะว่าบางทีมันเป็นจังหวะนะคะในวงการนี้มันก็เป็นจังหวะช่วงนี้จริงๆแต่ว่าตัดใจทำใจยากมาก
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะมารอเราคนเดียวอ่ะไม่เอาดีกว่าให้เขาเอาคนอื่นไปที่เขาพร้อมกว่าเราดีกว่าเงี้ยค่ะให้กำลังใจกันเองว่ามีน้อยแต่จริงๆเยอะ
ค่ะ อืมอืมๆค่ะ
แต่ว่าคนตายอาจจะน้อยลงเพราะว่าเรามีวัคซีน
อืม อืม
แต่จริงๆต้องบอกว่าทุกคนไม่อยากติดเนาะไม่พี่ว่ามันก็เหมือนอีกหน่อยมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่อ่ะ
อืม
ก็เป็นไวรัสตัวหนึ่งถ้าเมื่อไหร่อีกหน่อยเราอาจจะเป็นแล้วก็กินยาแก้อักเสบธรรมดาเนี่ยพี่รอวันนั้นน่ะ
ค่ะ อืม ก็รอนวัตกรรม อืม
พี่แต่งงานปี2000
โอ้
กี่ปีละ
ก็2,000ก็คือปี21 21ปี
โอ้ยฟังแล้วเยอะจัง
21ปีก็คือรักหวานก็คือไม่มีจืดเลยอะไรที่มันทำให้คู่เรามันเป็นได้แบบเนี้ยค่ะพี่กวางค่ะเพราะอะไร
ก็แบบเนี้ย เสมอต้นเสมอปลาย
อืม
พี่อาจจะเป็นคนอารมณ์ดีเนาะมันอาจจะเป็นความเข้ากันอ่ะ
อืม
มัน
matching เนาะ
แมทชิ่ง
อืม
มันเป็นธรรมชาติพี่ว่าธรรมชาติดีที่สุด
ค่ะ
แล้วเป้าหมายเราคือครอบครัว
อืม
คือครอบครัวเราออกจะเป็นครอบครัวที่ธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้เงินเป็นใหญ่อะ
อืม
ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดความเข้าใจในครอบครัว
อืม
ก็จะเลือกสิ่งนี้แล้วเงินก็อยากได้นะแต่ว่าอาจจะลองลงมาเช่น
เออ
ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กันก็ไม่ต้องเยอะมาก
อืม
ก็อยู่แบบ เท่าที่เรามีอย่างเงี้ย
เออพอมีพอกินแต่มีความสุข
ดีกว่า
อืม
ต้องอุ้ยทำได้เงินเยอะๆอะไร ออกมาข้างนอกดูดีแต่อยู่ในบ้านแล้ว อึดอัดอยู่บ้านแล้วไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยไม่เอาแบบนั้นแล้วลูกก็เติบโตมาแบบนี้
อืม ค่ะ
เราอยากเป็นคนธรรมดาแล้วจริงๆต้องบอกว่าพี่กับพี่น็อตเป็นคนธรรมดาที่สุด
อืม อืม
จริงๆพร้อมเสมอที่จะก้าวออกจากวงการที่จะเป็นคนธรรมดา
อืม อืม
จริงๆคิดอย่างนี้มาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วยืนกับน้องนี่ก็พี่ไม่ได้ว่าพี่เป็นวิเศษวิโสอะไร
อื
<laughs> พี่ก็ธรรมดา
มๆ ค่ะ
เพียงแต่ว่าพี่มีหน้าที่เป็นนักแสดงแล้วก็มีหน้าที่ต้องมาให้สัมภาษณ์น้อง
อืม
คือมันอยู่อย่างนี้มานานแล้วอะ
อืม ค่ะ